พอ ลินเป็นลมเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะมี dialogue ให้ ดิวก็เดินเข้ามาเลยไก่มาครับไก่ปุ๊บดิวหมุนหนึ่งรอบไก่ไหมครับไก่ส่งให้ เดี๋ยวพี่จะ split คนว่าใครจะเป็นคนเข้ามาหยิบไก่แล้วก็กินแล้วก็แบ่งกันกิน รู้ไหมครับขายถูกไก่ย่างถูกเผาจะเต้นเป็นโซนเล็กแคบมาก ต่อด้วยอะไรนะ
อีอ้วน มันก็ต้องจ่อด้วยมันกระดูกมันเสียบอยู่
อ่าเสร็จปุ๊บพอเวลาว่าเปลี่ยนสูตรซ้ายเปลี่ยนสูตรขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเลน ลินจะเดินออกมานอกกลุ่ม ร้อนร้อนร้อนโอ้โหอารมณ์เสียร้อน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 จริงๆนะจ๊ะเดี๋ยวผ่านไปรอบชิดอะร้อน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 จริงๆนะจ๊ะอย่างเงี้ยถ้าอยากใครร้อนว้าเห็นสระน้ำมันจะมีสระเด็กอยู่ มันจะมีสระเด็กอยู่ปุ๊บทุกคนก็จะวิ่งเลยอย่างนี้ลินวิ่งไปเลยนะไม่ต้องรอเลยนะพอหมุนรอบไปเสร็จปุ๊บร้อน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 จริงๆนะจ๊ะอย่างนี้ถ้าอยากใครร้อนใครร้อนกระโดดลงไปเลย ให้น้ำมัน ไม่ทั้งหนีแน่เลยกูจ่ายเงินเนี่ย
สระเด็กไม่พังหรอก
มึงกระโดดลงไปต้มเสร็จปุ๊บอย่างนี้ถ้าอยากใครร้อนใครร้อนใช้แป้งตาหูทุกคนเข้าไป ขวดน้ำเนี่ย มันจะลอยอยู่ มันจะลอยอยู่มันจะลอยอยู่ปุ๊บให้คนหยิบมาเข้าใจปะเสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็จะมีท่าให้ไล่ไล่เลยไล่ไล่อาบน้ำ แล้วนี่ก็จะขึ้นมานี่ก็คือการจบของเรา เข้าใจป่ะมันจะออกกึ่งฟรีกึ่งท่าเดี๋ยวพี่จะให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือไล่ไล่เลยไล่ไล่อาบน้ำกันอาบน้ำกันไล่ไล่เลยไล่ไล่อาบน้ำเลยอาบเปียกไปเลย เรื่อง ชีวิตลิขิตเองไม่ต้องให้ผมลิขิต Contem ปุ๊บทุกคนฟังนะ เราอันนี้เราจะเต้นหน้า stand ใช่ไหม พอเราเต้นหน้า stand ปุ๊บ เราจะเต้นหน้า stand รอบบ่ายเราเต้นหน้า stand แต่เราจะเต้นในสนามหญ้านิดนึงอ่า เสร็จปุ๊บเชียร์ลีดเดอร์ ใครเข้าฝั่งนี้ให้วิ่งอ้อมเพราะ นาง contem จะวิ่งเข้าในเข้าใจความหมายพี่ป่ะให้มึงวิ่งอ้อมเข้าข้างหลังนี้วิ่งอ้อมเข้าข้างหลังอันนี้เข้าใจป่ะอ่ะสมมติคัดเอาสองอันอ่านถือไว้อีกตั้ง อ่ะถือไว้นี่คือรั้วแดงแค่นี้นี่สนามหญ้าพอชีวิตของเราปุ๊บอ่ะมึงเข้ามาปุ๊บ contem จะเต้นตรงนี้ เวลาพวกมึงวิ่งเดี๋ยว เอาใหม่รอบนึง หกเจ็ดแปด ทำไมเขาไปตลอดทำไมมีต้นกับครูมา ในเกียร์หน้าสิ เชื่อตา
สามสี่ เก้า เก้า เก้า
สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม
อย่าเล่นกับนะอย่า
ใครใครเผลอลำพัน ฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบหนึ่งสองสามไปชวบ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 โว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 ชวบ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 โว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 ใครใครเผลอลำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเรียบรักเราเล่นเป็นรักก็ อีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้เธอนั้นเป็นกันที่สถิตอยู่
ระวังระวังนับ
นับรัว งานข้าเป็นสง่า ขึ้นชื่อชาเพราะความดี
หนึ่งสองสาม
เกียรติกระจรและมือใจจิตของใจเมียน้ำแพง
โป๊ะ
เป็นและเกิดการศึกษาแห่งฟังฟังโป๊ะส่วน